สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีรถยนต์ SUV ที่ได้รับความนิยมอย่างต่อเนื่องในไทยมานานหลายปี และตอนนี้ก็กลับมาพร้อมโฉมใหม่ที่ทั้งหล่อขึ้น แกร่งขึ้นและฉลาดขึ้นกว่าเดิมครับกับ Toyota Fortuner 2025 รุ่นใหม่ล่าสุดที่บอกเลยว่าใครที่กำลังมองหารถครอบครัวคันใหญ่ ขับลุยได้ใช้งานในเมืองก็ดีออกต่างจังหวัดก็สบายห้ามพลาดรีวิวนี้เด็ดขาด เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Fortuner 2025 มาในลุคใหม่ที่ดูโฉบเฉี่ยวและหรูหรามากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์เรียวเฉียบพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้ความรู้สึกทันสมัยกระจังหน้าถูกออกแบบใหม่ให้ใหญ่ขึ้น รับกับเส้นสายบนฝากระโปรงหน้าอย่างลงตัว กันชนหน้ามีความสปอร์ตมากขึ้นเพิ่มความดุดันในแบบรถ SUV ที่พร้อมลุยทุกเส้นทางด้านข้างตัวรถมีเส้นคาดที่พาดจากไฟหน้าไปยังไฟท้ายทำให้รถดูยาวและมีมิติมากขึ้น ล้ออัลลอยก็ได้รับการปรับใหม่ให้ดูเท่และล้ำสมัย ขนาด 20 นิ้วในรุ่นท็อปที่เรากำลังพูดถึงซึ่งช่วยเพิ่มความมั่นใจทั้งในการขับขี่และการจอดโชว์เท่ๆไฟท้ายแบบ LED ก็ถูกออกแบบใหม่ให้ความรู้สึกพรีเมียมยิ่งขึ้น ส่วนสีตัวถังในรุ่นนี้ก็มีให้เลือกหลายสี ทั้งสีขาวมุกสีดำเมทัลลิกและสีใหม่อย่างเทากราฟิตที่ดูสวยและแปลกตา มาดูที่ขุมพลังกันบ้างครับ Toyota Fortuner 2025 มากับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด 2.8 ลิตร ให้กำลังสูงสุดถึง 204 แรงม้าแรงบิดสูงสุด 500 นิวตันเมตร มาพร้อมเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดที่มีการจูนใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างนุ่มนวลและแม่นยำมากขึ้น ในรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อยังมีระบบ Part Time 4WD และระบบล็อกเฟืองท้ายเพื่อให้สามารถขับลุยทางวิบากได้อย่างมั่นใจ และสำหรับใครที่กังวลเรื่องอัตราสิ้นเปลือง ต้องบอกเลยว่าในรุ่นนี้โตโยต้าปรับปรุงระบบการเผาไหม้และการฉีดน้ำมันให้ดียิ่งขึ้น ทำให้ Fortuner 2025 มีอัตราสิ้นเปลืองที่ประหยัดกว่ารุ่นก่อน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 12-13 กิโลเมตรต่อลิตรขึ้นอยู่กับสภาพถนนและพฤติกรรมการขับขี่ เมื่อเปิดประตูเข้ามาด้านในก็จะพบกับห้องโดยสารที่หรูหรามากขึ้นอย่างชัดเจน แผงคอนโซลหน้าใช้วัสดุ soft touch ตกแต่งด้วยลายไม้สีเข้มและแถบสีเมทัลลิกที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งในรุ่นท็อปหุ้มด้วยหนังแท้แบบ Perforated พร้อมระบบระบายอากาศเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางมีระบบบันทึกตำแหน่งการนั่งอีกด้วย จุดเด่นอีกอย่างคือหน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 10.5 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพร้อมระบบเสียง JBL ลำโพง 9 ตัวให้เสียงที่กระหึ่มรอบทิศทางใครที่ชอบฟังเพลงตอนขับรถต้องหลงรักแน่นอน ผู้โดยสารตอนหลังเองก็ได้รับความสะดวกสบายเต็มที่ เบาะแถว 2 สามารถปรับเอนได้ และมีช่องแอร์แยกส่วนพร้อมพอร์ตชาร์จ USB ห่อลายจุดส่วนเบาะแถว 3 ก็นั่งได้จริงเหมาะสำหรับครอบครัวใหญ่หรือการเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนๆ ในด้านเทคโนโลยี Fortuner 2025 ก็ไม่น้อยหน้ารุ่นหรูเลยครับ มาพร้อม Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุด มีทั้งระบบเตือนก่อนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วแปรผันอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลนพร้อมหน่วงกลับ ระบบอ่านป้ายจราจร และระบบไฟสูงอัตโนมัติ ยังไม่หมดครับยังมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ให้ภาพคมชัดระบบช่วยจอดอัจฉริยะและเซ็นเซอร์รอบคันทำให้การขับในเมืองหรือการถอยจอดในที่แคบๆกลายเป็นเรื่องง่ายสำหรับรถขนาดใหญ่แบบนี้ พูดถึงเรื่องราคารุ่นเริ่มต้นของ Fortuner 2025 อยู่ที่ประมาณ 1.5 ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่แตะระดับ 1.9 ล้านบาท ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ทั้งในด้านขนาดสมรรถนะความปลอดภัยและออปชั่นต่างๆ ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆสำหรับครอบครัวที่ต้องการรถ SUV อเนกประสงค์แบบครบเครื่อง แล้วถ้าเปรียบเทียบกับคู่แข่งในตลาดตอนนี้อย่าง Ford Everest หรือ Isuzu MU-X ก็ต้องบอกว่า Fortuner 2025 มีความได้เปรียบในเรื่องของความทนทาน ภาพลักษณ์แบรนด์ที่เชื่อถือได้ และราคาขายต่อที่ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง Everest อาจจะเด่นในเรื่องของความล้ำสมัยและแรงบิดที่มากกว่าเล็กน้อย ส่วน MU-X ก็เน้นความคุ้มค่าในราคาแต่เมื่อดูภาพรวมแล้ว Fortuner 2025 ก็ยังถือว่าเป็นตัวเลือกที่สมดุล ทั้งในเรื่องความหรูหราความแข็งแกร่งและความคุ้มค่าในระยะยาว และแน่นอนครับสำหรับใครที่ชื่นชอบการแต่งรถโตโยต้าก็มีชุดแต่งแท้จาก TRD ให้เลือกด้วยไม่ว่าจะเป็นสเก็ตรอบคันสปอยเลอร์หรือแม้แต่ชุดช่วงล่างแบบสปอร์ต ที่เพิ่มความหนึบให้กับการขับขี่ บอกเลยว่าแต่งออกมาแล้วเท่ไม่แพ้ SUV สายยุโรปแน่นอน สุดท้ายนี้ Fortuner 2025 คือรถที่ยังคงรักษาความเป็นผู้นำในตลาด SUV ของเมืองไทยได้อย่างไม่ต้องสงสัย ด้วยดีไซน์ใหม่สมรรถนะที่ไว้ใจได้เทคโนโลยีทันสมัยและความอเนกประสงค์ที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกด้าน ไม่ว่าจะเป็นครอบครัวใหญ่คนรักการเดินทาง หรือคนที่มองหารถใช้งานจริงจังในชีวิตประจำวัน ถ้าชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับรีวิวรถรุ่นต่อไป สวัสดีครับ